สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Intuition นะครับรายการอย่างรู้ชะตาชีวิตที่เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการพยากรณ์ดวงของคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับรวมไปถึงแง่คิดปรัชญาในการดำเนินชีวิตจิตวิทยาการบริหารและก็สาระน่ารู้ที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ประยุกต์นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับโค้ชโอก็จะมีในเรื่องของการคำนวณดวงดาวนำโชคนะครับทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกบรรจุเข้าไว้ภายในคลิปของแต่ละลัคนาราศีเอาไว้นะครับเพราะนั้นอย่าพลาดนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ได้ติดตามกันด้วยแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปตลอดกาลเลยนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันส่งข้อความมาทักทายพูดคุยกันกับโค้ชโอกันได้เลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับโค้ชโอจะมากับหัวข้อการพยากรณ์ดวงนะครับประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งวันนี้เป็นของคนลัคนาราศีพฤษภครับซึ่งโค้ชโอให้หัวข้อการพยากรณ์ดวงประจำเดือนมิถุนายนปี หกสี่ ของคนลัคนาราศีพฤษภไปว่า รวยแน่ๆเงินทับตัวครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับเอาละมีท่านใดเข้ามาแล้วบ้างเนี่ยเดี๋ยวโค้ชโอขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะมีไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เริ่มมีคนทยอยเข้ามาชมคลิปชมไลฟ์กับโค้ชโอกันพอสมควรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะในช่วงที่ผ่านมาโค้ชโอนะครับช่อง YouTube เนี่ยถูกนะโจรกรรมข้อมูลตั้งแต่ช่วงที่ ยี่สิบสอง เมษายนจึงทำให้สถิติเพื่อนสมาชิกลดน้อยหายลงไปพอสมควรครับเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าท่านที่เข้ามาแล้วนะครับโปรดเมตตาช่วยเหลือโค้ชโอด้วยนะครับด้วยการง่ายๆเลยครับแค่ท่านช่วยกันกดไลค์นะครับ เพราะว่าจะยิ่งถ้าท่านกดไลค์มากเท่าไหร่ครับคลิปของโค้ชโอนี้ยิ่งจะแพร่กระจายออกไปมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ด้วยนะครับยิ่งถ้าท่านเป็นแฟนพันธุ์แท้ต่อกันเนี่ยนะครับยิ่งเป็นอะไรที่จะต้องรีบกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะเราจะได้ไม่พลาดรายการของโค้ชโอในแต่ละครั้งที่มีการถ่ายทอดสดในแต่ละวันนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับ หลายท่านที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ต่อกันครับอย่าลืมนะครับท่านช่วยกดแชร์หาเพื่อนๆด้วยเพราะยิ่งท่านแชร์หาเพื่อนมากเท่าไหร่ครับช่องของโค้ชโอก็ยิ่งจะรับการแพร่กระจายออกไปมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ด้วยนะครับนะถือว่าเป็นการโปรโมทส่งเสริมโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ เอาละท่านท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับส่งข้อความมาทักทายกันนะฮะคุณศรีคุณบินคุณฟูนะครับส่งสติกเกอร์น่ารักน่ารักเข้ามานะฮะแล้วก็มีคุณเบลล่านะฮะสวัสดีค่ะนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วส่งข้อความมาคุยกันได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทั้งหลายที่มีความปรารถนาดีอยากจะส่งเสริมสนับสนุนรายการของโค้ชโอนี่นะครับให้มันยืนยงคงกระพันไปชั่วนิรันดรเลยนะครับท่านสามารถสนับสนุนรายการผ่านหมายเลขบัญชีนี้ครับ ศูนย์ สาม เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับธนาคารกสิกรไทยบัญชีชื่อนายชัยยันต์ วัลไชยตระกูลนะครับเอานะฮะมาร่วมด้วยช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะมีท่านไหนเข้ามาแล้วบ้างเนี่ยนะครับวันนี้รู้สึกเงียบเหงาไปหน่อยเนาะใช่ไหมแต่โค้ชโอขอพักทานน้ำแป๊บหนึ่งครับ เอานะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการพยากรณ์ดวงกันนะครับนะเราเข้าไปสู่เนื้อหาการพยากรณ์ดวงกันเลยแล้วกันเนาะเราไม่ไม่รอจำนวนสมาชิกวิวแล้วแหละนะครับไปกันเลยแต่ท่านที่เข้ามาพลาดชมทีหลังก็เข้ามาวิวในทีหลังได้เข้ามาดูย้อนหลังได้นะครับอ่านะฮะ อ่านะครับเรามาดูในเรื่องของการโคจรของดวงดาวนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่าจะมีผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างไรบ้างนะครับอย่างไรบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออธิบายในจุดกำเนิดจุดวาสนาของคนลัคนาราศีพฤษภครับคุณอยู่ตรงตำแหน่งลอลิงเหลืองๆแดงๆนั่นนะครับท่านอยู่ในจักรราศีที่สองของดวงเมืองดวงโลกนะครับมีดาวประจำตัวดาววาสนาคือดาวพระศุกร์ถูกไหมครับซึ่งตอนนี้ดาวพระศุกร์เป็นไงครับสถิตครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีใช่ไหม ใช่ครับเป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่จนถึง สิ้นเดือนพฤษภาคมนะใช่ไหมครับพอช่วงเดือนมิถุนายนก็จะย้ายเข้าอยู่ในราศีมิถุนนะครับพบการเงิน <laughs> นะครับเอาเป็นว่าดาวการดาวประจำตัวดาววาสนาตกตำแหน่งพบการเงินอยู่อย่างนี้นะครับไปจนถึงตลอดถึงสิ้น จนตลอดเดือนมิถุนายนนั่นนะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายน นู่นเลยทีเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นดาวประจำตัวดาววาสนาตกตำแหน่งพบการเงินครับเป็นเกษตรก่อนล่วงหน้าอยู่ทับลักษณ์อยู่ในในลักษณะในลัคนาของตนเองถูกไหมครับแล้วพอ วันที่หนึ่งมิถุนายนก็ย้ายเข้าไปอยู่ในภพการเงินถูกไหมฮะ วันที่หนึ่งมิถุนายนไปจนถึงนู่นยี่สิบห้ามิถุนายนครับดาวพระศุกร์ก็ครองตำแหน่งอยู่ในภพการเงินตรงนี้ครับเขาบอกว่าท่านจะต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับมีโอกาสหาเงินหาทองง่ายมีโอกาสหาเงินหาทองได้คล่องถูกไหมครับมีโอกาสได้รับรับลาภผลโชคผลทางการเงินเกิดขึ้นในชีวิตในห้วงเวลานี้ด้วยนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับคุณจะดูได้นะครับเมื่อดาวพระศุกร์ย้ายไปอยู่ใน ราศีมิถุนนี่นะฮะไปอยู่ในราศีมิถุนตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนี่นะครับปรากฏว่าดาวพระพุธนี่นะครับ ก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินกลับมานิดนึงนะครับตรงแผ่นดวงนะ ดาวพระพุธเป็นดาวการเงินนะครับดาวเลขสี่ไทยเห็นไหมครับมันมาอยู่ตรงตำแหน่งลัคนาราศีพฤษภเลยกลุ่มรักของคนลัคนาราศีพฤษภเลยครับแล้วก็เกิดกระบวนการแช่นิ่งอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยไปตลอดถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเลยนะครับโอ้นะฮะนู่นจะย้ายอีกทีช่วงประมาณต้นเดือนกรกฎาคมวันที่สองวันที่สามกรกฎาคมนู่นถูกไหมครับนั่นหมายความว่าดาวการเงินมากุมลักของคนลัคนาราศีพฤษภแล้วดาวประจำตัวดาววาสนาเป็นเกษตรย้ายไปอยู่ในตำแหน่งภพการเงินถูกไหมครับเกิดการสลับเรือนกันครับระหว่างดาวพุธกับดาวศุกร์เกิดการสลับเรือนกันนะฮะในช่วงเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นได้ตำแหน่งเป็นอนุเกษตรแลกเรือนกันต่ออีกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นดาวการเงินดาววาสนาเกิดสภาวะแลกเรือนกันดังกล่าวนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเกษตรทั้งคู่ครับคำว่าเป็นเกษตรคืออะไรยิ่งใหญ่มั่นคงนะครับมีสภาวะฐานะการเงินการทองกิจการงานก็ก้าวหน้ารุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับต้องบอกคนลัคนาราศีพฤษภไปเลยนะครับเพราะว่าตัวคุณนะครับดวงชะตากำลังดีขึ้นไปเรื่อยๆดีไปเรื่อยๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนลัคนาราศีพฤษภมีดาวพระราหูกุมลักอยู่ดาวพระราหูจากตำแหน่งไหนครับมาจากตำแหน่งภพการงานนะฮะซึ่งดาวการงานนะครับมากุมลักนะฮะแล้วมีดาวพระศุกร์มากุมลักในช่วงห่วงเวลานี้เป็นเกษตรร่วมกันแล้วมีดาวการเงินมากุมลักอีกรอบนึงโอ้โหมีสามดวงเลยครับซึ่งเป็นดาวที่ให้ผลให้คุณกับคนลัคนาราศีพฤษภแบบสุดๆไปเลยครับเอาเป็นว่าเอาพูดง่ายๆนะเอาเป็นว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองการงานกิจการความก้าวหน้าอยู่ในภาวะทับลักของคนลัคนาราศีพฤษภอยู่นะครับนั่นหมายความว่าตัวคุณเป็นไงครับมีโชคดีทางการเงินอย่างแน่นอนครับเงินมันทับตัวเพราะนั้นโค้ชเลยให้หัวข้อในการพยากรณ์ของคนลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนด้วยว่ารวยแน่ๆเพราะเงินมันทับตัวครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต ขออนุญาตสับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะฮะเพราะคนลัคนาราศีพฤษภครับนอกจากนี้นะคุณไปดูตำแหน่งดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวอุปถัมภ์ค้ำโชคของคุณด้วยนะครับกลับมาดูดาวพระเสาร์ตำแหน่งดาวพระเสาร์คือดาวเลขเจ็ดไทยเห็นไหมครับสีแดงๆนั่นนะครับก็เรียกว่าเป็นดาวอุปถัมภ์ค้ำโชคหรือดาวโยคะกรกะหรือดาวโยคะกรณะในคัมภีร์โหราศาสตร์พระเวทพูดไว้อย่างชัดเจนครับดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ต่อกันครับซึ่งจะแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยนะต้องบอกกันนะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับแต่ครั้นี้ดาวพระเสาร์ตกตำแหน่งภพสุภะนะครับเลยเป็นดาวเกณฑ์โยกที่ได้ผลให้คุณตำแหน่งลักษณะราชาเขาเรียกว่าดาวราชาโยกหรือดาวโยคะกรกะหรือดาวโยคะกรณะนี่แหละนะครับซึ่งจะส่งผลให้คุณกับคนลัคนาราศีพฤษภครับเกิดความวิวัฒนาสถาพรเกิดความมั่งคั่งมีฐานะทางการเงินดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะครับแต่มีเหตุผลเดียวนะฮะที่จะทำให้ดวงชะตาดังกล่าวเนี่ยไม่เกิดกับคนลัคนาราศีพฤษภครับมีเหตุผลเดียวคือดาวมฤตยูครับถ้าดาวมฤตยูในพื้นดวงชะตาของท่านกุมลักนะฮะอยู่ในภพพันธุอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัก หรืออยู่ในภพการงานอย่างนี้เป็นต้นหรือบางคนถ้ามีดาวอยู่ในภพการเงินนะฮะอยู่ในราศีมิถุนอย่างนี้ก็มีผลเสียเช่นเดียวกันจึงทำให้ความโชคดีเกณฑ์โชคดีดังกล่าวเนี่ยมันล่าช้าไปแต่สุดท้ายเนี่ยโดยภาพรวมถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนลัคนาราศีพฤษภจะต้องดีอย่างแน่นอนโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะของคนลัคนาราศีพฤษภอยู่อย่างนี้ครับและยิ่งประกอบกันเนี่ยดาวพระเสาร์นะครับอยู่ในภพสุภะเป็นเกณฑ์โยกที่ดีต่อดวงชะตาเป็นอย่างยิ่งแล้วยังมีดาวพระราหูมากุมรักเป็นมหาอุดซะด้วยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับและในการดาวเสาร์กับดาวราหูได้เกณฑ์โยกถึงกันครับก็เรียกว่าได้ตำแหน่งตีโกณต่อกันซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่โยกให้พลังกันอย่างเต็มที่ด้วยเพราะฉะนั้นโค้ชโอก็พยากรณ์ในหลายคลิปนะครับว่าคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยถึงเวลาจะต้องรวยถึงเวลาที่จะไปเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเร่งทำบุญสร้างกุศลให้กับตนเองเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าดวงชะตามันเปิดแล้วแต่บางคนโอ้โหทำไมโค้ชโอมันไม่เป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ผมต้องบอกคุณว่าคุณต้องย้อนกลับไปดูพฤติกรรมที่คุณทำมาในครั้งอดีตด้วยครับเขาบอกว่าเราทำอะไรก็มักจะได้อย่างนั้นแต่ถ้าเราทำดีมาเรื่อยๆนะครับส่งผลดีมาเรื่อยๆนะครับแน่นอนครับถึงเวลาเกณฑ์ดวงชะตาดีมันก็ต้องส่งผลดีกลับหาพวกเราอย่างเต็มเนื้อเต็มตัวเช่นเดียวกันบางคนมาเขียนข้อความครับอะไรนะฮะดูแลพ่อแม่นะครับให้เงินส่งเสียนะครับให้คนกู้ยืมอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นแบบไหนนะเอาเป็นว่าถ้าคุณให้เงินพ่อแม่ดูแลพ่อแม่เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีมากครับแต่ไม่ใช่ว่ามันคือการจำใจทำมันไม่ใช่น่าไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบอย่างเดียวคุณจะต้องมีจิตใจที่อยากจะทำด้วยมันถึงจะเกิดกุศลอย่างแท้จริงนะครับบางคนเนี่ยโอ้โหช่วยเหลือคนอื่นจริงๆครับแต่ว่าในใจนี่มันมีแต่ความทุกข์มีแต่ความรู้สึกเสียอกเสียดายเขาบอกว่าของที่ให้มันก็ไม่บริสุทธิ์จิตใจที่ให้ก็ไม่บริสุทธิ์แต่เดียวกันอาจจะทำให้คนที่รับมีจิตใจขุ่นมัวเกิดผู้รับก็ไม่บริสุทธิ์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องกลับไปดูว่าเราทำอะไรไว้บ้างถูกไหมครับแต่ผมก็ดูภาพรวมและคนลัคนาราศีพฤษภครับอย่างไรอย่างไรเสียดวงชะตาคุณในช่วงนี้นะครับ ตราบใดที่ดาวพระเสาร์เป็นเกษตรตราบใดที่ดาวราหูกุมรักอยู่อย่างนี้นะครับดวงชะตาคนลัคนาราศีพฤษภมีแต่จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะครับก็ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งครับขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมดูอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่าเกณฑ์ดวงชะตาของคุณมันเป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะครับแต่ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับดาวพระศุกร์นะครับเกิดกระบวนการย้ายนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับไปอยู่ในตำแหน่งราศีกรกฎนะฮะอยู่ใน ราศีกรกฎเขาเรียกว่าในเกณฑ์ ได้พบสหัชชะเกณฑ์โยกหน้านะครับดาวพระศุกร์ตำแหน่งราศีกรกฎได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอีกถูกไหมครับโอ้เห็นไหมครับตำแหน่งดวงดาวมันให้ผลให้คุณกับคนลัคนาราศีพฤษภแบบจริงๆแบบเต็มๆแบบเน้นๆแบบเนื้อๆซะด้วยครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าคุณมีโชคมีลาภทางการเงินอย่างมหาศาลอย่างมากมายนะครับขณะเดียวกันดาวลาภะของคนลัคนา ราศีพฤษภคือดาวพฤหัสบดีเห็นไหมครับดาวพฤหัสบดีคือดาวลาภะของคุณนะตอนนี้ไปตกตำแหน่งภพการงานเห็นไหมครับได้ตำแหน่งเกณฑ์สัมพันธ์เขาเรียกว่าจตุโกณสัมพันธ์กับที่ดาวราหูที่เป็นดาวการงานด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะยิ่งใหญ่มั่นคงในฐานะการงานเนี่ยฐานะการเงินดีขึ้นมากถูกไหมครับและขณะเดียวกันเกิดสภาวะมีโชคลาภเกิดขึ้นเสียด้วยและในเดือนมิถุนายนเนี่ยดาวการเงินทับเนื้อทับตัวอยู่อย่างนี้ถูกไหมครับและเกิดตำแหน่งอนุเกษตรแลกเรือนกับดาววาสนาของตัวเองด้วยครับเพราะฉะนั้นตัวคุณมีโชคมีลาภอย่างแน่นอนเลยนะครับคนลัคนาราศีพฤษภเอาละใครมีคำถามมาบ้างนี่ครับเข้ามาถามกันได้เลยแล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นเรื่องของเกรดของดวงดาวนำโชคนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นดวงดาวนำโชคไปด้วยกันแชร์ตอนนี้เลยครับนะครับจะถือว่าเป็นการโปรโมทช่องให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับแล้วโค้ชโอขอพักทานน้ำแป๊บหนึ่งครับ <coughs> เอาละไม่มีคำถามไหมมีไหมคุณอะไรฮะ สิชดาคชาทรัพย์สวัสดีค่ะนะครับ คุณปีเตอร์สวัสดีครับนะฮะคุณภาวดีสวัสดีค่ะมาแล้วฟังอยู่ค่ะนะฮะโอ้ขอบพระคุณมากครับเอาละเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในเรื่องของดวงดาวนำโชคครับ ซึ่งในเรื่องของดวงดาวนำโชคในวันที่สิบหกพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับโคโซก็ทำการผูกดวงนะครับก็เรียกว่าใช้เกณฑ์โหราศาสตร์ผูกดวงออกมาว่าในตำแหน่งเวลาหวยออกเนี่ยลัคนาสถิตอยู่ตรงไหนนะครับปรากฏว่าลัคนาสถิตอยู่ในตำแหน่งราศีกันกับมันเหลื่อมกับลัคนาราศีตุลอยู่สักเล็กน้อยนะครับจึงทำให้การพยากรณ์ในเรื่องดวงดาวตัวเลขนี่นะครับมันมีดาวเข้ามาสัมพันธ์อยู่พอสมควรครับอาที่แน่ๆคุณเห็นไหมครับตรงตำแหน่งที่เป็น ดาวสีแดงๆนะครับนั่นแหละตำแหน่งราศีกันมันอยู่ตำแหน่งที่เวลาลัคนาสถิตเป็นช่วงเวลาหวยออกซะด้วยซึ่งขณะเดียวกันนะครับตรงเวลาตำแหน่งนั้นนะครับมีดาวพระเกตุกุมอยู่ในราศีกันครับจึงส่งผลให้ดาวพระเกตุเนี่ยนะครับมีอิทธิฤทธิ์มีอานุภาพในเรื่องการให้โชคให้ผลิตภาพผลิตผลในการมีโชคมีดวงในการเสี่ยงดวงนี่แหละเอาเป็นว่าดาวพระเกตุนี่แหละนะฮะมีพละกำลังสูงเป็นอย่างยิ่งนะครับขณะเดียวกันนะครับพอเราดูในเกณฑ์ความสัมพันธ์นะฮะก็จะเห็นว่าดาวพระเกตุนะครับมีความสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีโดยตรงมีตำแหน่งเขาเรียกว่ามีตำแหน่งองศาร่วมกันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีก็เลยมีพละกำลังในช่วงห้วงเวลาที่หวยออกในวันที่สิบหกพฤษภาคมด้วยเพราะฉะนั้นเลขเก้ากับเลขห้านี่มีอิทธิฤทธิ์แบบโดดเด่นแบบสุดๆไปเลยนะครับเอาถือว่ามีพละกำลังสูงขณะเดียวกันนะครับโค้ชโอก็ใช้วิธีการเขาเรียกว่า regression หรือ progressive นะฮะเพื่อที่จะหาความสัมพันธ์ของดวงดาวนะครับว่ามันนอกจากสองดวงนี้แล้วมีดาวดวงอื่นไหมที่มีความสัมพันธ์ต่อกันด้วยปรากฏว่าพอโค้ชโอคำนวณออกมาครับมันมีดาวพระเสาร์ครับดาวเลขเจ็ดมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันโดยตรงครับจึงทำให้โค้ชโอมั่นใจว่าดาวสามดวงนี้นะครับมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชในช่วงการให้โชคให้วาสนาให้โชคลาภกับคนทั้งสิบสองลัคนาราศีแหละและโดยเฉพาะคนลัคนาราศีพฤษภซึ่งการดาวการเงินทับเนื้อทับตัวในตอนนี้ มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์เป็นอย่างมากมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะโค้ชโอขอย้ำมีเป็นอย่างมากสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภครับเพราะฉะนั้นเคยก็เลยสรุปได้ว่าถ้าเราดูจากตำแหน่งหวยออกอยู่ในลัคนาราศีกันเนี่ยนะฮะจะมีดาวสามดวงครับเลขเจ็ดเลขเก้าเลขห้า เจ็ดเก้าห้าเนี่ยโอ้โหมันโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยเจ็ดเก้าห้านี่มันโดดเด่นจริงๆเลยนะครับแต่อย่างที่โค้ชโอบอกว่าพอผูกลัคนาไปปุ๊บมันเหลื่อมกันระหว่างลัคนาราศีกันกับลัคนาราศีตุลอยู่นะครับโค้ชโอเลยใช้วิธีการใช้สมการเชิงซ้อนหาตัวแปรร่วมนะครับที่เรียกว่า regression หรือเขาเรียกว่าใช้สมการแบบเชิงถดถอยนะครับเพื่อหาความสัมพันธ์นะถ้าพูดถึงวิชาคณิตศาสตร์สถิติอะไรพวกนี้อาจจะงงไปเอาเป็นว่าแค่ให้เกิดว่ามันมีความสัมพันธ์กับดาวเกิดขึ้นอยู่ในหลายดวงครับโค้ชโอก็เลยใช้ศึกษาความสัมพันธ์เกิดขึ้นว่าถ้าอยู่ในตำแหน่งลัคนาราศีตุลดาวอะไรอื่นที่จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องบ้างโค้ชโอก็เลยทำมาใส่ในตารางดังกล่าวนี้นะครับเอาเป็นว่าถ้ามันไปอยู่ในตรงตำแหน่งราศีตุลเนี่ยนะครับมันจะมีดาวตัวสีเหลืองเห็นไหมครับเลขดาวมฤตยูดาวศูนย์เลขสามนะครับดาวอังคารก็แล้วก็ดาวเลขหกดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวดาวพระศุกร์ของคนลัคนาราศีพฤษภด้วยมีพละกำลังสูงนะครับเพราะฉะนั้นในโค้ชโอเลยบอกว่าถ้าเป็นศูนย์ สาม หกถ้ามันเกิดตำแหน่งมันเหลื่อมออกมาเป็นลัคนาราศีตุลนั่นหมายความว่าศูนย์ สาม หกก็มีโอกาสเป็นอย่างมากแต่โค้ชโอก็วิเคราะห์แล้วนะครับจากสถิติที่ย้อนหลังไปช่วงประมาณสัก สามสี่ ปีที่ผ่านมาแล้วประมวลกลับมาถึงปัจจุบันนี้นะฮะปรากฏว่าไอ้ศูนย์ สาม หกเนี่ยถ้ามันจะมีอิทธิฤทธิ์จริงๆอ่ะมันจะอยู่ในตำแหน่งเลขล่างนะฮะแต่ก็ไว้ใจไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าการคำนวณดังกล่าวนี้นะครับมันไม่มีมนุษย์หน้าไหนคำนวณได้เป๊ะๆหรอกนะครับนะฮะมันได้แค่ใกล้เคียงนะฮะเพราะนั้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยนักเสี่ยงดวงนักเสี่ยงโชคทั้งหลายก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเอาดูแล้วกันครับแต่โค้ชโอก็เชื่อว่าเลขเก้าเลขห้านี่อิทธิฤทธิ์สูงมากเลยใส่ตัวใหญ่ๆนี้ไว้นะครับแต่ถ้าเลขศูนย์เลขสามเลขหกก็ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องปล่อยวางไม่ได้เช่นเดียวกันนะคุณก็ต้องเอามาจับเป็นประเด็นไว้ในการพิจารณาประกอบด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าโค้ชโอจะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะโค้ชโอจะซื้อเลขอะไรโค้ชโอจะซื้อเลขสามหกนี่สักหลายร้อยใบเลย <laughs> เพราะโค้ชโอมั่นใจว่าจะเป็นเลขท้ายสองตัว <laughs> แต่ถ้าเป็นเจ็ดเก้าห้าเลขเก้าห้า เก้าห้าห้าเก้าเลยนะโค้ชโอก็จะซื้อไว้สักประมาณพันใบ <laughs> เพราะว่ามันก็คิดว่ามันก็มีโอกาสจะเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนวิเคราะห์นะครับเขาก็เอามาแตกตัวแตกตัวแตกประเด็นย่อยๆออกมาเพราะถ้าดูเลขเก้าก็อาจจะเป็นเก้าห้านะครับก็จะบอกเออถ้าเป็นเก้าห้าก็ควรจะเป็นเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสาม เก้าสี่อย่างนี้ก็เป็นได้ถูกไหมครับแต่ถ้าคนชอบเลขห้าก็เป็นห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปดอย่างนี้เป็นต้นครับแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืม ศูนย์ สาม หก เป็นอันขาดนะครับอย่างไรเสียเนี่ยสามหกเนี่ยผมว่ามันมีความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นเลขล่างอย่างแน่นอนหรือไม่มันก็มีโอกาสจะเปลี่ยนแปรผันไปเป็นรางวัลที่หนึ่งได้เช่นเดียวกันเอาซื้อว่าซื้อทั้งรางวัลที่หนึ่งซื้อท้ายสองตัวด้วยไปด้วยแล้วกันแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่พลาดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะให้เป็นอย่างนี้นะสำหรับงวดนี้เพราะมันเกิดตำแหน่งลัคนามันเหลื่อมกันอยู่เพราะฉะนั้นต้องอธิบายให้ครบในทุกประเด็นนะฮะเพราะว่านักเสี่ยงโชคนี่ท่านรู้อยู่แล้วล่ะท่านควรจะต้องทำอย่างไรจะวางแผนอย่างไรนะครับเพื่อให้ตัวเองเกิดโชคลาภในการ วางแผนดังกล่าวนี้เอานะครับไปลองคิดพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ส่วนในประเด็นเรื่องของจิตวิทยาการบริหารหรือปรัชญาในการดำเนินชีวิตครับวันนี้โค้ชโอแนวแนวทางความคิดในเรื่องของการพัฒนาสังคมมาพูดคุยกันครับเพราะว่าคนลัคนาราศีพฤษภนะคุณจะรวยคุณจะรวยมากคุณจะมีเงินมีทองไปพัฒนาสังคมไปเจือจุนสังคมด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณเริ่มต้นนะฮะคุณต้องเริ่มต้นจากการอะไรฮะให้และแบ่งปันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้เรามั่งมีเราสีสุขแล้วรู้จักแบ่งปันให้กับคนอื่นเขาด้วยนะฮะถือว่าเป็นการหยิบยื่นไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางการเงินปัจจัยทางแรงกายปัจจัยทางแรงใจปัจจัยทางด้านปัญญา ที่เราจะไปส่งเสริมพัฒนาในชุมชนสังคมของเราเนี่ยนะครับ ให้ไปเถอะครับไม่เสียหลายหรอกนะฮะ เพราะนอกจากการให้การแบ่งปันคุณอาจจะใช้วิธีการสื่อสารการพูดคุยกันด้วยความมีมัทุรสอ่อนหวานต่อกันนะครับผมคิดว่าก็เป็นเรื่องดีและที่สำคัญคุณต้องมีการร่วมไม้ร่วมมือลงมือปฏิบัติร่วมกันให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสังคมด้วยนะครับโค้ชโอคงไม่พูดในประเด็นนี้เยอะมากนักเพราะทุกคนพอรู้อยู่แล้วแหละแต่ลองเอาไปคิดพิจารณาปรับเนื้อปรับตัวเพิ่มมากขึ้นแล้วกันนะครับ ส่วนโครงการบุญโครงการที่ห้านะครับกับการทำบุญทั่วไทยไปด้วยกันนะครับโค้ชโอก็ประชาสัมพันธ์ไปแล้วล่ะครับว่าเราจะสร้างหลวงพ่อพุทธชินราชขนาดหน้าตักห้าเมตรนะครับตอนนี้โค้ชโอก็ได้ข้อสรุปเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับซึ่งโครงการที่ห้านี้เราจะลงไปที่จังหวัดแพร่กันครับไปที่อำเภอสองวัดป่าแดงใต้นะครับซึ่งตอนนี้โค้ชโอก็ประสานกับท่านเจ้าภาพแล้วล่ะว่าเราจะลงไปสู่ที่จังหวัดแพร่นะครับแล้วก็เพราะว่าทางวัดเนี่ยไม่มีพระประธานเลยนะครับและขณะเดียวกันกำลังสร้างโบสถ์สร้างวิหารอยู่ซะด้วยแล้วยังขาดปัจจัยอีกเยอะเลยเอาเป็นว่าโค้ชโอก็เลยขอเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนร่วมขอสร้างหลวงหลวงพ่อพุทธชินราชนี่เป็นพระประธานให้กับวัดป่าแดงใต้นี้นะครับที่อำเภอสองจังหวัดจังหวัดแพร่ในครั้งนี้นะครับแล้วก็จะขอถือโอกาสเชิญชวนเพื่อนกัลยาณมิตรทั้งหลายมาร่วมสร้างโบสถ์สร้างวิหารให้กับวัดนี้ไปด้วยนะครับเพราะนั้นก็เลยต้องการเจ้าภาพเป็นอย่างยิ่งจำนวนห้าสิบท่านท่านละ สองหมื่น บาทครับนอกจากท่านจะได้สร้างพระแล้วนะครับท่านยังได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารในการประดิษฐานของหลวงพ่อพุทธชินราชองค์นี้ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจก็ติดต่อโค้ชโอได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้ ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ แปด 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 นะครับแล้วก็โค้ชโอจะเขียนแผ่นดวงของคนที่เป็นเจ้าภาพนี่นะครับลงแผ่นโภคทรัพย์นะครับก็เรียกว่าแผ่นโภคทรัพย์แผ่นทองเหลืองนะฮะแล้วโค้ชโอจะแผ่นทองเหลืองนี่นะครับไปหลอมเป็นหัวใจพุทธเจ้าเมื่อเราปั้นหลวงพ่อพุทธชินราชนะฮะเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำพิธีบรรจุหัวใจพุทธเจ้านี่เข้าไปในองค์พระนะครับซึ่งในหัวใจพุทธเจ้านี่นะครับโค้ชโอก็จะสลักชื่อของท่านเจ้าภาพเนี่ยไว้ให้ครบทุกคนเลยถูกไหมครับพร้อมบรรจุวัตถุมงคลสิ่งเป็นมงคลต่างๆเข้าไปไว้ในหัวใจพุทธเจ้านี้ให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ท่านเจ้าภาพแบบครบถ้วนสมบูรณ์นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับโค้ชโอก็จะสลักชื่อของท่านไว้ในฐานพระให้กับสาธุชนรุ่นหลังคนรุ่นหลังในกราบไหว้สักการะบูชาว่าได้รู้ว่าท่านเนี่ยคือเจ้าบุญต้นบุญในการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระประธานให้กับวัดป่าแดงใต้อำเภอสองจังหวัดแพร่ในครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับส่วนท่านใดนะฮะที่อยากจะร่วมบุญร่วมศรัทธาด้วยกันไม่ถึงขั้นเป็นเจ้าภาพ สองหมื่น บาทก็สามารถร่วมศรัทธาผ่านหมายเลขบัญชีนี้ครับ สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สี่ สาม เจ็ด แปด สี่ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับบัญชีชื่อนายชยันวันชัยตระกูลนะฮะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการที่จะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระในครั้งนี้ท่านสามารถเช่าบูชาเหรียญหลวงพ่อโสธรชินราชนะครับซึ่งโค้ชโอทำมาสองสีด้วยกันคือสีทองเหลืองกับสีทองแดงนะครับท่านสามารถเช่าบูชาได้ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับยิ่งกว่านั้นถ้าท่านสั่งจองสองเหรียญเนี่ยนะครับท่านเอาไปเลยในราคาพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับรายได้จากการเช่าบูชาเหรียญของท่านเนี่ยโค้ชโอก็จะไปนำไปใช้ในการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างหลวงพ่อพุทธชินราชที่วัดป่าแดงใต้อำเภอสองจังหวัดแพร่ในครั้งนี้กันครับนะฮะท่านใดสนใจมาร่วมบุญร่วมศรัทธากับโค้ชโอกันได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการของโค้ชโอนะครับไม่หนีไม่หายไม่ออกไปจากกันขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ